ไม่ไม่ทำให้แฟนมวยเสียรู้สึกนะครับ
โอ้ดูคุณหมอนี่ยืนมองนี่ใช้ได้ แม่แต่เข้าเดินเข้าใกล้แข้งขายาวเหลือเกิน
ก็ได้ตายเลยนะครับแต่ตอนนี้เธอยังไม่มีเข่าสาดแข้งยาวๆก่อนนะครับปิ่นเดินเข้าหานะครับตัวเล็กเดินเปิดเกมเข้าหาครับมาประเภทนักลงทุน
เป็นมวยช่วยกันทั้งคู่เลยครับ โอ้โหแล้วรู้สึกว่านี้หมอปิ่นขยับ
สวยวันสวยคืนครับ เตะหักแข้งซ้ายปิ่นขยับเข้าไปเตะขวาครับหมัดขวาหมัดซ้ายมาแล้วครับขยับเตะขวาครับปิ่นหมัดขวาขึ้นมาโยนยับซ้ายจากปิ่นครับแข้งขวาของนัท
มีเครื่องประกอบผู้หญิงอยู่ โอ้โห แหมลีลาของน้องนัทเมื่อสักครู่นี้ ต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดนี่ตามสูตรเลยครับสูตรสำเร็จ ไม่คิดหมดช่วงครับนี่ครับเตะขาต่อยหมัด โอ้โหเอาอีกแล้วฮะอ้าวมา เปรียบอยู่แล้วนะ ครบยกที่สองครับ
ปรบมืออีกได้ครับปรบมือเป็นรอบที่สามรอบที่สี่รอบที่ห้าเลย ครับ
Let's hear it for the second round. What's
เตะขวาอีกทีหนึ่ง หมอปิ่นถึงตัวครับครับ ก็สาดแข้งยาวๆสวยเลยครับน้องนัท เตะเข้าหาครับคือสาดแข้งยาวๆครับนี่ครับเตะขวาไปสูง หมอปิ่นโมโหโมโหครับแม่จะมาเตะก้านคอกัน
ครับ
เตะขวาสวยครับหมอปิ่น เสมอกันครับ
Ladies and gentlemen, we have a draw.
โอ้ต้องชื่นชมครับเสียงปรบมือ
เอาละครับขอบคุณหมอปิ่นนะครับแล้วก็ น้องนัทนะครับสี่ แม็กสาม